สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะแหม่มก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ เข้าครัวนะคะไปทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันค่ะ กากหมูเหลืองแล้วน้ำมันก็ร้อนเนี่ย พอใส่กระเทียมไปแล้วก็ ปิดไฟได้เลยนะคะ เนี่ยแหม่มปิดไฟเลย ปิดไฟตั้งแต่ตอนใส่กระเทียมแล้ว เพราะน้ำมันเขาร้อน เดี๋ยวกระเทียมก็ สุกพอดี โอเค เรียบร้อย ค่ะแหม่มจะใส่ตะแกรงแบบนี้นะคะ แยกไว้ นี่นะคะ นี่ ไอกระเทียมกับกากหมูของเราจะได้กรอบนะคะ แยกไว้แบบนี้ แล้วก็ใส่อันนี้จะเป็น รากผักชีกับกระเทียมนะคะ ก็จะผัดให้หอมค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยค่ะ ลงไปผัด ค่ะ ผัดเอาสีประมาณนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปก็ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำแล้วก็ เทที่เราผัดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้น้ำเขาเย็นนะคะ ก็เลยแข็ง เดี๋ยวพอร้อนแล้วเดี๋ยวเขาจะละลายนะคะ แล้วก็เป็นสีสวยๆค่ะ ค่ะ แหม่มก็จะใส่โครงไก่ลงไปนะคะ ใส่โครงไก่ลงไป ค่ะ แล้วก็ใส่เป็ดลงไปเลยนะคะ ใส่เป็ด แล้วก็เครื่องพะโล้นะคะ ใส่ไปเลย นี่นะคะ เขาจัดชุดมาให้แล้ว ใส่ไปเลย ค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลกรวดนะคะ นี่ค่ะ น้ำตาลกรวดใส่ไป แล้วก็มีกระเทียมเจียว เอ้ย ไม่ใช่กระเทียมเจียวอะไร กระเทียมดองนะคะ ใส่กระเทียมดองไปสักหัวหนึ่ง แล้วใส่น้ำกระเทียมดองไปหน่อยค่ะ แล้วก็จะมาปรุงรสนะคะ ก็จะใส่ซอสปรุงรส ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว กะเอาเลยนะคะ ซีอิ๊วดำ มีดำเค็มกับดำหวานนะคะ อันนี้ซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็จะใส่ใบเตยค่ะ เดี๋ยวค่อยๆต้มไปจนกว่าเขาจะสุกนะคะ พอเขาสุกแล้วแหม่มถึงจะใส่เลือด เพราะว่าเลือดเนี่ยเขาเลือดก้อนเขาต้มสุกมาอยู่แล้ว ว่าถ้าเราใส่ไปตอนนี้เดี๋ยวมันเดือดชนกันไปชนกันมาเลือดมันจะแตกนะคะ ก็เดี๋ยวต้มไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะ ค่ะแหม่มจะใส่ผงปรุงรสด้วยนะคะ อันนี้ชอบรสเห็ดหอม ถ้าเพื่อนจะใส่ผงปรุงรสก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ ผงปรุงรสก๋วยเตี๋ยวก็ใส่ได้ แต่นี่มันจะใส่รสเห็ดหอม ค่ะ แล้วเราก็ ใส่เกลือนะคะ แหม่มใช้ดอกเกลือนะ ดอกเกลือ ก็เพิ่มเค็มไปหน่อย แล้วเราก็จะค่อยๆช้อนฟองออกด้วยนะคะ ค่อยๆช้อนฟองออก แล้วก็ดูสีสันว่าชอบพอหรือยัง ถ้าอยากให้เข้มก็เพิ่มซีอิ๊วไปหน่อยนะคะ ให้เขาเข้มตามชอบได้เลยอันนี้ ค่ะ พอ นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ดของเราเริ่มสุกดีแล้วนะคะแหม่มก็จะใส่เลือดก้อนลงไปนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวให้เขาเดือดอีกทีก็เป็นใช้ได้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ช้อนฟองออกด้วย นี่ค่ะ เป็ดก็หั่นชิ้นตามขนาดตามใจเลยนะคะ ใส่ไปเลยเยอะๆ แหม่มก็ทำไม่ค่อยถนัดนะคะ เพราะว่า ไอ้ลูกนะคะ นอนอยู่เนี่ย เห็นไหม ห้อยอยู่ นี่หลับด้วย ใส่กระเป๋าจิงโจ้นะคะ ห้อยอยู่ โอ้ ตักราดเลยแบบนี้เลย ค่ะ ก็มาแต่งหน้ากัน โรยตั้งฉ่ายนะคะ แล้วก็กากหมูที่เราเจียวกันเนี่ยค่ะ เมื่อกี้เราคลุกเส้นไปแล้วนะคะ ก็โรยอีกทีนึง แบบนี้จะได้กรอบ แล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะ ที่เราปลูกไว้ ก็โรยไปเยอะๆเลย จะได้หอม แล้วก็พริกไทย ค่ะ แล้วก็จะโรยด้วยพริกน้ำส้มดอง พริกน้ำส้มดองเนี่ยนะคะ ยิ่งดองนานอ่ะ ก็ยิ่งอร่อยนะ แหม่มดองเก็บไว้เป็นขวดเลย เปรี้ยวๆก็โรยไปหน่อย ค่ะ แล้วแหม่มก็จะใส่พริกเผาจีนนะคะ จะได้หอม พริกเผาจีนมีคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวแหม่มแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เสร็จแล้ว น่ากินไหมก๋วยเตี๋ยวเป็ด เสร็จแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดของแหม่มนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้ค่ะ พอใช้ได้ไหม เป็ดชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ น่าทานไหม ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับคุณลูกค้ากันค่ะ นอนรออยู่แล้ว
ยิ้มหวานกัน คุณลูกค้ายิ้มหวานอีกแล้ว ยิ้มหวานยังคะ ยิ้มหวานยัง ยิ้มหวานจังเลย ยิ้มหวานก่อน ไม่โชว์ฟันเหรอคะ ยิ้มโชว์ฟันหน่อยที่ไม่เอาปากเป็ด ไม่เอาปากเป็ด ไม่เอาปากเป็ด ดูดูดูทำ <laughs> ไหนโชว์ฟันหน่อยโชว์ฟันหน่อย เดี๋ยวโชว์ฟันหน่อยจิ <laughs> ยิ้มอีก <laughs> หนูอย่าทำหน้าตลกสิแม่ขำอ่ะ ยิ้มยังไงอะนะ ยิ้มหน่อย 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 ทำตาเจ้าเล่ห์ให้ดูหน่อยสิคะ ตาเจ้าเล่ห์อะทำเป็นปะ ทำตาเจ้าเล่ห์เป็นไหม ทำเป็นเปล่า นะเป็นเปล่า เป็นเปล่าคะ หนูทำตาเจ้าเล่ห์เป็นเปล่าคะ หนักแล้วเนี่ยเราอะ8 โลแล้วนะเนี่ย ไม่ใช่เบาแล้วนะเนี่ย ยิ้มยิ้ม คุณลูกค้ามีเพจแล้วนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิป YouTube นะคะ เราเจอกันใหม่นะ ยิ้มยิ้มยิ้มเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิป เย้เย้เย้คลิปนี้สวัสดีค่ะ